วัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันต้นสัปดาห์ ผมอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน โดยเฉพาะตลอดอาทิตย์ที่จะถึงนี้ที่เราจะได้รับพระพร สุขภาพแข็งแรง และพบกับความสำเร็จความก้าวหน้า แต่เราจะรับพรจากพระเจ้าเราจะต้องใช้เวลากับพระเจ้า และให้พระเจ้านั้นมาเป็นหนึ่งในชีวิตของเราก่อน วันนี้พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ เป็นหนึ่งใน บทที่เขาใช้ร้องกันหลังจากสิ้นสุดพิธีปัสกาแล้ว ในที่พวกยิวทำ นะครับ ก็เป็น บทเพลงแห่งชัยชนะ เหนือศัตรู ผมใช้ตั้งหัวข้อวันนี้ไว้ให้ข้อคิดกับพวกเราสามข้อคิดนะครับ ข้อคิดประการที่หนึ่งดาวิดเข้าลี้ภัยในพระยาเวห์เมื่อศัตรูล้อมท่าน สอง ดาวิดอธิษฐานขอต่อพระยาเวห์ มีคำขอสี่ข้อด้วยกัน สาม ดาวิดเชิญชวนท่านให้ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ ทำไมผมเอาข้อที่หนึ่งข้อที่สี่มา ปิดท้าย เพราะ การเขียนบทประพันธ์ของคนยิวเขาจะ เอาตอนสรุปตอนท้ายมาขึ้นก่อน แต่ว่าเพื่อให้พวกเราเข้าใจเหตุผลว่าทำไมผมเองจึงเอามาติดตอนท้าย เพราะหลังจากที่ ดาวิด เผชิญกับศัตรู ดาวิดขอพระยาเวห์ช่วย พระองค์ช่วยท่าน และดาวิดก็ตอบสนองโดยการแสดงออกอยู่ในข้อที่หนึ่ง สอง และข้อที่สาม นะครับ เชิญชวนให้ขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้นะเรามาดูนะครับ ผมจะ เลือกเฉพาะบางข้อจิบมาเพื่อที่จะ นำไปใช้ ผมเอาข้อที่หนึ่งนะจงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระเจ้านั้น ที่เราสมควรที่จะขอบคุณ เพราะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดี หรือพระคัมภีร์ตอนนี้แปลว่าประเสริฐ ดีต่อเราอะไรบ้าง นะครับ ผมคิดว่ามีเรื่องดีๆหลายเรื่อง ที่พระเจ้าทำละทำในชีวิตของเราและทำเพื่อเรา ที่เราสามารถนั่งลงคิด สามารถที่จะ เห็น นะครับ ที่เราสามารถที่จะให้คำขอบพระคุณพระองค์ได้ แล้วดาวิดก็พูดต่อบอกว่าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ พระเจ้ารักเรา นะ ความรักของพระองค์จึงแสดงออกต่อเรา โดยประทานสิ่งที่ดีๆให้กับเรา ทรงปกป้องเรา ทรงเลี้ยงดูเรา ทรงอวยพรเรา ทรงให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงและอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้นนะครับดาวิดยังไม่เพียงแต่บอกให้เรา ขอบคุณพระเจ้าดาวิดยังเชิญชวน นะครับให้อิสราเอลให้วงวานของอาโรนซึ่งเป็นปุโรหิต แล้วบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าหมายถึงทุกๆคน นะครับให้กล่าว ว่าว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระเจ้าความรักของพระเจ้าจริงๆไม่เปลี่ยนแปลง มนุษย์นะครับเปลี่ยนอยู่เรื่อย นะครับวันนี้รักอีกวันหนึ่งอาจจะไม่รักเพราะมีเหตุผลอื่นเข้ามา หรือบางคนอาจจะเลิกรักนะครับเพราะเหตุผล นะมี เอ่อ ไปรักคนอื่นแทนแต่พระเจ้าเมื่อรักเราพระองค์จะรักเราตลอดไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่เราทำไมจึงต้องขอบพระคุณ นะพระเจ้าประการที่สองผมให้ข้อคิดในข้อที่ห้า บอกข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์จาก ความคับแค้นใจ และพระยาเวห์ตอบข้าพเจ้าโดยประทานความโล่งใจให้ ในช่วงชีวิตของเราบางครั้ง บางช่วงนะครับเราอาจจะตกอยู่ในสภาพของ ใช้คำว่าพระคัมภีร์แปลว่าคับแค้นใจบางครั้ง พระคัมภีร์ หรือความทุกข์ใจบาง ในฉบับบาง บางฉบับแปลอย่างนั้น นะครับบางครั้งมีช่วงบางอย่างในชีวิตของเราที่จะต้องเผชิญกับความทุกข์ใจ และรวมทั้ง ดูในข้อที่สิบสามข้าพเจ้าถูกผลักอย่างแรงข้าพเจ้ากำลังจะล้มแต่พระยาเวห์ทรงช่วยข้าพเจ้า สังเกตดูบางครั้งเราอาจจะถูกบางสิ่งบางเรื่อง บางเหตุการณ์ ผลักเรา ชีวิตอะไร ทำให้เราเองเกือบจะกำลังจะล้มในช่วงที่เรากำลังจะล้มนั่นเองพระเจ้าทรงช่วยเรา ในข้อที่ห้าบอกว่าพระยาเวห์ทรงตอบ เมื่อเราร้องทูล หน้าที่ของเรา เมื่อเราตกอยู่ในสภาพที่กำลังจะล้มหรือตกอยู่ในสภาพของความทุกข์ใจคับแค้นใจ เราจะต้องแสดงออก โดยการร้องทูลต่อพระเจ้า พระยาเวห์เพื่อขอพระองค์ทรง ทำไมครับ ได้ทรงช่วยเรานะครับนั้นฝากข้อคิดให้กับพวกเราอีกข้อหนึ่งในข้อที่หก พระคัมภีร์ใช้คำว่าเมื่อพระยาเวห์อยู่ฝ่ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัวมนุษย์จะทำอะไรข้าพเจ้าได้พระยาเวห์อยู่ฝ่ายข้าพเจ้าเพื่อช่วยข้าพเจ้าดังนั้นข้าพเจ้ามองเห็นคนที่เกลียด ข้าพเจ้าแพ้ คำว่าอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า นั้น นะหมายถึงพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย พระเจ้าอยู่กับเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่เพียงแต่อยู่ข้างนะครับ แต่พระองค์นี้ อยู่ในชีวิตของเราใน พระคัมภีร์ใหม่หรือพันธสัญญาใหม่เมื่อเราเชื่อพระวิญญาณ เข้ามาประทับสถิตอยู่ในชีวิตของเราพระองค์อยู่กับเราเสมอทุกที่ทุกแห่งที่เราไป ดังนั้นเราจึงไม่ ควร หรือน่าจะกลัวสิ่งใดเหตุการณ์ใดเรื่องใดที่เข้ามาถึงชีวิตของเราเพราะเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจสูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก น่ายำเกรงพระองค์จะทรงช่วยเราให้เรา ทำไมครับเผชิญกับทุกๆอย่างทุกๆเหตุการณ์ได้ ข้อคิดนะครับ ใน ข้อที่แปดกับข้อที่เก้านะครับข้อที่แปดบอกว่าเข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในเจ้านาย อาจจะเกี่ยวข้องกับข้อก่อนหน้านี้ที่พระเจ้าอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า การเข้าลี้ภัยหมายถึงเข้าไปเพื่อพึ่งพิงแสดงออกถึง หรือบางคัมภีร์บางฉบับแปลว่าวางใจ เราวางใจในพระยาเวห์ หรือเข้าลี้ภัยในพระยาเวห์เพื่อพึ่งพิงความช่วยเหลือ นะของพระองค์ ดีกว่าที่เราเองวางใจหรือพึ่งพิงในมนุษย์หรือในกำลังของ คนที่มีอำนาจเขาใช้คำว่าเจ้านาย เราเวลา เราพึ่งพิงวางใจในอะไรครับหลายครั้ง มนุษย์บางคนโดยเฉพาะที่ไม่มีพระเจ้า เขามักจะพึ่งวางใจในเงินพึ่งวางใจในความมั่นคงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ หรือพึ่งวางใจในเพื่อน ในอำนาจ ในบารมี นะ หรือพึ่งวางใจ ใน ทรัพย์สินเงินทอง มากมาย สิ่งเหล่านั้นนะครับ ดีครับแต่ว่าไม่ดีกว่าที่เราจะพึ่งวางใจในพระเจ้า ให้หลักประกันที่แน่นอนมั่นคง ถาวรมากกว่านะครับ ข้อคิดนะครับ ประการ สุดท้ายนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดพยากรณ์เล็งถึงพระมาสีหาด้วยอยู่ในข้อที่ สิบเก้าพูดถึงประตูแห่งความชอบธรรม พระเยซูทรงเป็นประตูที่จะนำความชอบธรรมหรือความรอดมาสู่นะเพื่อเราเข้าไปประตูนั้นข้อที่ยี่สิบสองพูดถึงศิลา ซึ่งช่างถูกทอดทิ้ง นะครับ ไม่เห็นถึงความสำคัญ เราอย่าทอดทิ้งนะครับพระองค์นะครับเมื่อเรามีพระองค์แล้ว เพราะเราเห็นสิ่งอื่นสำคัญมากกว่า เข้ามาชดชดเชยทดแทนพระองค์และ ข้อที่ยี่สิบหกพูดถึงเล็งถึงพระมาสีหาสาม ตอนที่สามคือขอให้ท่านพูดว่าในนามของพระยาเวห์จะได้รับพร นั่นเป็นคำพูด นะครับที่พูดถึงตอนที่พระเยซูเสด็จ เข้ามากรุงเยรูซาเล็มครั้งที่หนึ่ง นะแล้วพระองค์จะเสด็จกลับมาในพวกยิวปฏิเสธพระองค์ แต่เมื่อวันหนึ่งอนาคตนะครับ พระเยซูจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองเมื่อพวกยิว เรียกร้องเรียกพระองค์ยอมรับพระองค์เมื่อพวกยิวกำลังเผชิญกับศัตรู ที่เข้ามาเพื่อทำลายเขาซึ่งปรากฏอยู่ใน ข้อบทมัทธิวบทที่ยี่สิบสามข้อที่สามสิบเก้า ที่พระองค์ตรัสคำพูดใน บนไม้กางเขน นะครับ เพราะฉะนั้น พระองค์เสด็จมาแต่พวกยิวปฏิเสธไม่ยอมรับแต่วันหนึ่ง เมื่อพวกยิวร้องเรียกพระองค์ นะพระองค์จะเสด็จมาช่วยพวกเขา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรถ้อยคำ พระวจนะของพระองค์วันนี้ ซึ่งเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิตนะครับ